สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงตัว System Information ใน Joomla กันนะคะว่ามันมีลักษณะยังไงแล้วก็มีไว้ทำอะไรนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เรานะคะเปิดตัวโปรแกรม Joomla ขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็จะเปิดในส่วนของผู้ดูแลระบบนะคะ ก็คือตัว localhost slash ด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Joomla นะคะ แล้วก็ตามด้วย administrator นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราคลิกที่ตัวเมนู System นะคะ เลือกมาที่ System Information นะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงตัว System Information กันนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นรอมันสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ตัว System Information แล้วนะคะ มันก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะในช่องของตัว System Information นะคะ ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดตัว Server ของตัว Joomla ทั้งหมดนะคะว่าอันนี้เป็นทำงานอยู่บน พี เอช พี อะไรนะคะอันนี้บนเครื่องอันนี้ก็จะเป็นบอกในส่วนว่ามันทำงานอยู่บนอะไรนะคะ ก็คือบนเครื่อง Win ในระบบ Windows นะคะ เครื่อง เอช พี นี้เนี่ยค่ะ ก็จะบอกในส่วนของรายละเอียดต่างๆค่ะ แล้วก็ตัวของ Database นะคะ ก็จะบอกในเรื่องของเวอร์ชัน Database อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ Database Location นะคะ ว่า Corrosion ค่ะ ไม่ใช่ Location อันนี้ขออภัยค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น พี เอช พี เวอร์ชันไหนนะคะ แล้วก็ตัวเว็บ Server ใช้เป็นเว็บ Server อะไรนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น Apache แล้วก็บอกรุ่นอันนี้นี่ค่ะ ก็พูดง่ายๆค่ะ ก็คือตัว System Information ก็จะเป็นตัวบอกอ่าพวกข้อมูลต่างๆที่ใช้ใน Joomla ค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัว Joomla ว่าใช้เป็น Joomla เวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะในส่วนของอันนี้ก็เป็นตัว พี เอช พี Setting นะคะ มันก็จะบอกว่าตัว พี เอช พี ที่เราใช้ในการใน Joomla ค่ะ เราเซตไว้ที่อะไรนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ Safe Mode ก็ไม่ได้เปิดไว้ อันนี้ก็จะเป็นบอกรายละเอียดของการ setting ตัว พี เอช พี ทั้งหมดไว้อะค่ะ ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ คือมันจะบอกแค่รายละเอียดไว้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอกเหมือนอะไรอะ config Configuration ไฟล์นะคะ ก็รายละเอียดของตัวไฟล์ config ต่างๆนะคะ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่เราติดตั้งไว้นะคะ เช่น อันนี้ก็จะเป็น password อันนี้ก็เป็นชื่อฐานข้อมูลนะคะ ดี บี ที่เราตอนเราติดตั้งตัว Joomla ลงมาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของตัวเนี่ยค่ะ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของเรา ในโปรแกรม Joomla ค่ะ อันนี้ก็เป็น พี เอช พี Information ก็จะบอกชื่อเวอร์ชันของ พี เอช พี นะคะ แล้วก็ System ที่ใช้งานอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าตัว System Information ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นชื่อของตัวระบบก็คือ อ่าการตั้งค่าของระบบต่างๆค่ะ ก็อันนี้ก็จะรายละเอียดเยอะหน่อย ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบหรือดูได้ค่ะ แล้วก็มีให้เราโหลดตัวที่เป็นเนี่ยค่ะ คือดาวน์โหลดตัว add tag หรือว่าตัว add JSON ก็คือสามารถดาวน์โหลดลงมาได้อะค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการแนะนำตัว System Information นะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็มีหน้าตาแบบไหนนะคะ ก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ